ถ้าพูดถึงคนหนึ่งที่เข้ามาเปลี่ยนมุมมองเรื่องเงินเงินทองทองของคนทั้งโลกไปเลยเนี่ย ชื่อของโรเบิร์ตคิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกต้องขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆแน่นอนครับ และในครั้งนี้เราจะมาเจาะลึกทุกกฎความมั่งคั่งในแบบฉบับของเขา ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการเงินของทุกคนไปเลยก็ได้ครับ เอาละครับ เปิดมาก็เจอคำพูดที่แบบจี๊ดเลย คนที่เก็บออมเงินคือคนขาดทุน โอ้โห แค่นี้ก็พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าปรัชญาของเขานี่มันสวนกระแสกับที่เราเคยได้ยินมาขนาดไหน และนี่ก็คือหัวข้อหลักๆ ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ ตั้งแต่แนวคิดพื้นฐานเรื่องพ่อสองคน ไปจนถึงการตั้งคำถามกับระบบการเงินที่เราคุ้นเคยกันดี โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย แก่นของปรัชญาทั้งหมดของคิโยซากิ นั่นก็คือเรื่องราวของพ่อสองคนครับ ที่ให้คำแนะนำทางการเงินที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งนี่แหละคือจุดที่หล่อหลอมแนวคิดทั้งหมดของเขาขึ้นมา ลองดูภาพนี้เทียบกันนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือแนวคิดของพ่อจน ก็คือเรียนเก่งๆ หางานดีๆทำทำงานหนักๆ เก็บเงิน ซื้อบ้าน ปลดหนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่เราได้ยินกันมาตลอดชีวิตเลยใช่ไหมครับ แต่พอมาดูฝั่งขวา พ่อรวย โอ้โห คนละเรื่องเลย เขาจะเน้นให้ความสำคัญกับสินทรัพย์ เข้าใจเรื่องกระแสเงินสด เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แล้วก็ใช้หนี้เพื่อสร้างความรวย ซึ่งมันเป็นเส้นทางสู่ความมั่งคั่งในมุมมองของเขานั่นเอง แล้วไอ้เงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ โหข้อนี้น่าสนใจมากครับ เพราะเราจะมาดูกันว่าทำไมคิโยซากิถึงบอกว่าเงินในกระเป๋าเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่เงินที่แท้จริงก็ได้ คิโยซากิเขาชี้ให้เห็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตอนนั้นเนี่ยประธานาธิบดีนิกสันประกาศยกเลิกการผูกเงินดอลลาร์กับทองคำในมุมมองของเขา นี่แหละคือจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้เงินสกุลต่างๆ มันกลายเป็นสิ่งที่รัฐบาลอยากจะพิมพ์ออกมาเท่าไหร่ก็ได้ และมูลค่ามันก็ลดลงเรื่อยๆ เขาใช้คำแรงมากเลยนะ เขาบอกว่ามันไม่ต่างอะไรกับกระดาษชำระเลยทีเดียว นี่แหละครับคือความแตกต่างที่สำคัญมาก ทางซ้ายเนี่ยที่เราเห็นคือเงินปลอม หรือที่เรียกว่าเงิน fiat คือเงินที่รัฐบาลเป็นคนสร้างขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่ามูลค่ามันจะลดลงเรื่อยๆ ตามเวลา แต่ทางขวาคือสิ่งที่คิโยซากิเรียกว่าเงินที่แท้จริง มันคือสินทรัพย์ที่มีจำกัด อย่างเช่น ทองคำเงิน หรือแม้แต่บิตคอยน์ซึ่งเขามองว่าของพวกนี้แหละที่จะรักษามูลค่าได้ดีกว่าในระยะยาว ทีนี้มาถึงประเด็นสำคัญเลยครับคำว่าสินทรัพย์ในแบบของคิโยซากิเนี่ย นิยามมันง่ายมาก เขาไม่ได้ดูที่อย่างอื่นเลย เขาดูแค่ว่า อะไรก็ตามที่เอาเงินเข้ากระเป๋าเรา นั่นแหละคือสินทรัพย์ และแน่นอนครับในทางกลับกันหนี้สินก็คืออะไรก็ตามที่ดึงเงินออกจากกระเป๋าเราไป ซึ่งไอ้คำนิยามที่ดูเหมือนจะง่ายๆ สอง ข้อนี้นี่แหละครับ มันคือรากฐานของแนวคิดที่ทรงพลังที่สุดของเขาเลย ซึ่งเรากำลังจะไปดูกันต่อ มาแล้วครับคำที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของทุกอย่างที่คิโยซากิพูดถึงเลย ไม่ว่าจะทำธุรกิจ หรือจะจัดการเงินส่วนตัว นั่นก็คือกระแสเงินสดครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าใจเรื่องกระแสเงินสดเนี่ย เราต้องรู้จัก สี่ อย่างนี้ก่อน มันเป็นเหมือนส่วนประกอบหลักของงบการเงินส่วนตัวเราเลยครับ ก็จะมีรายรับ รายจ่าย สินทรัพย์ แล้วก็หนี้สิน มันคือเครื่องมือที่จะทำให้เราเห็นภาพเลยว่า เงินของเราเนี่ยมันวิ่งไปทางไหน ภาพนี้สุดยอดมากครับ มันทำให้เห็นความแตกต่างชัดเจนเลย ลองดูทางซ้ายก่อนนะ คนส่วนใหญ่เงินมันจะไหลแบบนี้ครับ คือมีรายได้จากงานประจำเข้ามาปุ๊บ แล้วมันก็ไหลพรวดออกไปเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ ทันทีเลย แต่พอมาดูฝั่งขวาของคนรวย เขาทำกลับกันครับ เขาจะสร้างให้สินทรัพย์เนี่ยผลิตเงินเข้ามาเป็นรายรับก่อน แล้วค่อยเอาเงินก้อนนั้นนะไปใช้จ่าย โอ้โห นี่มันคือการเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ คำพูดนี้ของเขาตอกย้ำทุกอย่างเลยครับ กระแสเงินสดคือสองคำที่สำคัญที่สุดในโลกธุรกิจ มันบอกเราว่าจริง ๆ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดมันอาจจะไม่ใช่ว่าเราหาเงินได้เยอะแค่ไหน แต่มันคือเราควบคุมทิศทางการไหลของเงินได้ดีแค่ไหนต่างหากทำให้มันไหลเข้ากระเป๋าเราให้ได้มากที่สุด เอาละครับ นอกจากเรื่องกระแสเงินสดแล้ว ยังมีอีกเรื่องที่คิโอซากิให้ความสำคัญมากๆ นั่นก็คือ ความเชื่อที่ว่าทักษะที่มีค่านี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้คนเราร่ำรวยอย่างแท้จริง ไม่ใช่งานที่มั่นคงหรือเงินเดือนสูงๆ อันนี้คือเส้นทางของตัวคิโยซากิเองเลยนะครับ คือพอเขาออกจากกองทัพมาเนี่ย เขาไม่ได้ไปวิ่งหางานที่มั่นคงทำนะ แต่เขาวางแผนมาอย่างดีเลย ว่าจะไปเรียนรู้ทักษะอะไรบ้างที่มันจะสร้างรายได้สูงๆให้เขาได้ อย่างการไปทำงานเซลล์ที่ซีล็อกซ์เนี่ย ตอนแรกเขาเกลียดมาก แต่เขารู้ว่าทักษะการขายเนี่ยแหละ คือสิ่งที่จะเอาไปต่อยอดสู่การลงทุนอสังหาในอนาคตได้ และนี่ก็คือชุดทักษะที่คิโยซากิเชื่อว่ามันเป็นเหมือนเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งชั้นยอดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการขาย การสื่อสาร การระดมทุน และที่ขาดไม่ได้เลยคือความรู้ทางการเงิน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โรงเรียนส่วนใหญ่ไม่ได้สอนเราเลยนะ แต่กลับเป็นสิ่งจำเป็นมาก ๆ ในการสร้างสินทรัพย์ และกระแสเงินสด และทั้งหมดที่ว่ามานี่นะครับ มันนำเรามาสู่กฎข้อที่เรียกได้ว่าทรงพลังที่สุดของคิโยซากิเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการที่เราต้องกล้าตั้งคำถามครับ ตั้งคำถามกับคำแนะนำทางการเงินที่สังคมบอกเราซ้ำๆ จนมันกลายเป็นเหมือน ภาวะสะกดจิตหมู่ไปแล้ว คำแนะนำพวกนี้ฟังแล้วคุ้นๆไหมครับ ไปโรงเรียนนะ หางานดีๆทำ ทำงานหนักๆ เก็บเงิน ซื้อบ้าน อย่าเป็นหนี้ คือคิโยซากิมองว่าคำแนะนำทั้งหมดนี้แหละครับ มันถูกออกแบบมาเพื่อสร้างให้เราเป็นลูกจ้างที่ดี แล้วก็ทำให้คนส่วนใหญ่ติดอยู่ในวงจรการเงินแบบเดิมๆ ไม่สามารถหลุดออกมาได้สักที ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเลยนะ เส้นทางสู่ความมั่งคั่งในแบบฉบับของคิโยซากิก็คือ การทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคำแนะนำเหล่านั้นทั้งหมดครับ เขาไม่ได้หางานที่มั่นคง แต่เขาสร้างทักษะ เขาไม่ได้เก็บเงิน แต่เขาสร้างกระแสเงินสด แล้วก็ใช้มันเพื่อไปสร้างสินทรัพย์ต่อ มันคือเส้นทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย และทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ว่าถ้าหากกฎการเงินที่คนส่วนใหญ่ถูกสอนกันมา มันไม่ได้ทำให้เราร่ำรวยขึ้น แล้วกฎแบบไหนกันล่ะที่เราควรจะเดินตามจริง ๆ